ไม่ต้อง
อืม
อ่ะโอเค
พอละ
สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันช่างแมวครับ จากตอนที่แล้วนะครับ ล้างกันแล้วนะครับแว็กเตือนน้ำยากันแล้วนะครับ มีปัญหาก็ยังตัดเหมือนเดิมพนานะครับรุ่นนะครับ อ่าอะไรรุ่นรุ่น ซี เอส ทับ ซี ยู ขีด พี ซี เก้า เอ็น เค ที นะครับ ช่างแมวก็จะถอดมอเตอร์นะครับมอเตอร์หมุนเบานะครับตรวจเช็คแล้ว มีช่างมาล้างก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เกิดอาการ เปิดไปสามทีตัดนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ก็ เกิดจากมอเตอร์นะครับ เช็ค ปิดเบรกเกอร์แล้วนะ
กี่แล้ว
โอเค L เป็นไฟอยู่นะ ไอ้สีเทาเป็นไฟนะครับต่อต่อสาย ต่อสายไฟนะครับตรงนี้มีบางส่วนนะครับเรื่องฝาครอบแล้ว ต่อสายไฟกันนะครับจะรื้อ ต่อมอเตอร์มอเตอร์เป็นมอเตอร์ ดี ซี นะครับตัวนี้ เช็ควัดวงจรก็ไม่มีอะไรนะครับ คราวนี้เจอของจริงเขาแล้ว ใช่โน โอ้เป็นสนิม สนิมจะไปเตะเข้านะครับจะหลุดนะครับอันนี้ก็เลื่อนนะครับ เลื่อนตัวนี้ก็ แกะออก ที่นี่ ขาแกะอยู่ กดออกมาปั๊บ ช่างเมย์รับหน่อย ส่วนเป็นทอดนะครับ แล้วก็
ช่างเอ็กไปไหนช่างแมว
นี่ฮะ ตัวนี้
เอาปั๊มไปได้มา
อืม ถอดสายออกนะครับ ถอดแยกชิ้นนะครับเดี๋ยว ชั่วโมงเดียว ถอดสายดีกว่าครับ กลัวสายขาดเก่าแล้ว ถอดให้ ทีนี้ก็ถอดตัวที่ไม่เป็นสนิมแล้วกันฝั่งนี้ฝั่งพลาสติก ใส่กาวออกนะครับ ครับที่เดิม ครับ ถอดซ็อกเก็ตมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เป็นสายห้าเส้นนะครับ ไฟ ดี ซี สามร้อยโวลต์เลี้ยงนะครับแล้ว control เบอร์นะครับ สีขาวสีน้ำเงินสีเหลืองเป็น control ต่างๆ ตรงนี้ จะถอดดีกว่าเก็บกะ มอเตอร์เราแกะไว้แล้วก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อ่ะ
กลิ่นไหม้เนาะ
กินร้อนเลย น่าจะมีนะ วัดไฟ control มันก็จ่ายต้องลองเปลี่ยนมอเตอร์ดูนะ วัดไฟสามร้อยก็ปกตินะ โอ เค
กลิ่นไหม้ไหม
ร้อนกินความร้อน แกะครับ มันเกียร์ปล่อยนะครับยึดมอเตอร์อยู่นะครับ
ล้างให้เลย
พักนี้รู้สึกจะเจอแต่มอเตอร์นะเราเนี่ย นี่ของ PANASONIC นะครับ
ประกาศว่ายังเนาะ
เมื่อวานเจอซัมซุง
ต้องพัดลมอยู่ด้วยครับ
ขอบคุณนะครับพอเสียงมันเข้านะ ยึดนี่ฮะ
ยอมร้อนอ่ะ
สี่ตัวครับยอมร้อนครับ เสียงมันเข้าดัง
เอาแกนมันลงมาอยู่ก่อนเรื่อยแต่
เอาลงหมดครับเขาจะเปลี่ยนโบด้วยโบ
โบหักเนี่ย
โบมันหักอยู่นึง
รูไปเริ่มเลย
ช่างเขาล้างหัก
ช่างมันล้างมันไม่ถอดสายมอเตอร์ไปทำไมเอา
น่าจะ
ใช่ไหม
ไม่รู้กับเขาครับเรา ไม่รู้เราล้างแล้วก็ถอดครับ ครับถอด ยก โคมออกครับเนี่ยเจอมอเตอร์แล้วครับเนี่ย
บอกล้างแล้วเป็น
เป็นพานานะครับเนี่ย
โอ้โห
สี่สิบวัตต์ ดี ซี สองร้อยสี่สิบ เอ้ยสองร้อยแปดสิบโวลต์ถึง สามร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ ใช้งานได้ปรับระดับได้ control เป็น ลดโวลต์นั่นเองนะครับ ปรับ dim สาย dimmer ลดโวลต์ลงมา น็อต น็อตล็อกเป็นตัวไหนเนี่ย
ออกมาแล้ว
นะ
เอาถอดออกมาแล้ว
อ๋อไอ้นูถอดแล้วเหรอ
อืม
เป็นสี่แฉกเหรอ ใช่ป่ะ สี่แฉกอ่าช่างนู แล้วก็ ลองยกออกก่อนออกได้ไหม อ๋อไม่ได้นะครับลองแล้วไม่ไม่ได้นะครับติดนี่อยู่ จะหล่นอีกไหมเนี่ย
ว่างมาลดแล้ว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ได้ไม่ตกของเดี๋ยวตัวของก็หล่นเดี๋ยวหลุดเลยนะ แกะโบออกก่อนนะครับ จะปล่อยด้านนี้ เห็นไหมครับเรา ดูกันมีล็อกกี่ตัวนะครับ ล็อกไม่ออก ล็อกอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ลองมอเตอร์บน
ถึงเอาโบออกก่อนแล้วค่อยเอามอเตอร์ออกมา ช่างแมวนี่ชอบลัดขั้นตอนเรื่อย ยังไม่หล่นหรอกจับฝั่งนี้อยู่ ผมก็ลอกก่อน จะมาพร้อมกันเลยแล้วกัน
อ่ะเอาพร้อมกันเลย
ใช่ไหม ออกพร้อมกัน
มอเตอร์ออกแล้ว
อย่า โอเค จะหามอเตอร์มา แมวภาพหน่อย โอเค ถ่ายมอเตอร์แล้วใช่ไหม ถ่ายมอเตอร์นู่น ถ่ายตรงโวลต์ครับตรงโวลต์
น้องเมย์ วิเคราะห์มา กี่โวลต์ครับ
เบอร์เบอร์อะไรนั่นเนี่ย
เบอร์อะไรครับ น้องเมย์ครับ
สองสามสองหนึ่ง ที จี
อ่าเขาเห็นอยู่แล้วถ่ายใกล้อย่างนี้
สามร้อยสี่สิบโวลต์
อืม
PANASONIC ดี ซี สองร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบโวลต์ โอ้ มันตัวไหลปี๊บจัง
ฮะ ขอแล้ว
เบอร์อะไรดูเบอร์ไหมป่ะ
ดู
ฮะ
น้องเมย์ดูไว้นะ
ไม่ใช่เบอร์ เผื่อรอบหน้าจะไม่ต้องถอดมาดูไง
น้องเมย์จดไว้เลยถ่ายรูปไว้
ไหนนะเดี๋ยวนะ เบอร์นี่เหรอ นี่เหรอ C นี่เหรอ
ประทับตาไว้บ่
นี่มีเหรอ
น่าจะที่อยู่ที่เพจนะครับเบอร์นี้ครับ
อืมเมื่อกี้เรื่องมันนะ
อืม เอ พี โค้ดพนาเป็นมอเตอร์ ดี ซี โอเค ก็ประมาณนี้อ่ะ Make in Thailand นะครับ ตัวนี้ผลิตในไทยนะครับ
ไปมุ่นมึงบ่
เขาเอาไป ไปเบิกไหลมา ยางออกหรือยางหาย
ก็เจ้าจะไปเทียบซื้อบ่
อืมเร่งความเร็วไม่ขึ้นนะฮะเดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนดู ช่างลา เย็นหาไม่เย็นนะครับช่างแมวก็มาเช็คต่อให้อีกที โอเคช่าง รอไหลนะครับ อ่ะพี่
รออะไรครับ
นั่นแหละตามนี้มาเลย เป็นนี้นะดูเพจนี้นะพี่เป็น ดี ซี นะ ดูด้วยนะ
แล้วพัดลมอ่ะพี่
นะ
พัดลม
อ๋อโบโบนี่อ่ะโบโบ
ต้องเอาไปด้วยนะ
อ่าใช่เอาตัวอย่างไปครับ บอกพนา ไปนั่นแหละเขาจะวัดเนี่ยมาตรฐาน
โอเค
เนี่ย